เอาละก็สวัสดีคนดูทุกคนที่ติดตามกันด้วย ตอนนี้ก็กำลังทำ Data Pack ตัวใหม่กันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ใช้เวลานานมากก็เลยถือว่ามาอัดคลิปกันก่อน จะเป็นการแจ้งให้รู้ว่าเรายังทำ Data Pack ให้ทุกคนใช้กันอยู่นะ ตอนนี้กำลังทำ Data Pack Stardew Valley อยู่ โดยการจะ port ระบบแล้วก็ตัวเกมของ Stardew เข้ามาใน Minecraft ให้มากที่สุด ก็จะมีระบบฤดูวันที่เวลา แล้วก็จะมีค่าเงินกับปีตามนี้อ่าก็จะมีระบบต่างๆนานา ซึ่งเดี๋ยวก็จะไปเลยอธิบายกันอีกทีตอนที่ Data Pack ทั้งหมดเสร็จ แล้วก็จะมีพวกเครื่องมือต่างๆที่มันสามารถอัปเกรดได้ เพราะว่าตัวนี้จะไม่สามารถ craft item จากโต๊ะ craft ได้แล้วตอนนี้ เฉพาะบางส่วนเนาะเฉพาะบางส่วนที่มันจะ craft ไม่ได้ แล้วก็จะมีพวกพืชผักตามฤดูกาล แล้วก็เออจะเห็นสังเกตตรงนี้เป็นดาว ก็จะเหมือน Stardew ที่ว่าจะเป็นคุณภาพของวัตถุดิบจะเป็นตามเกรดอ่ะแล้วก็ นี่คือตัวอย่างของสัตว์ที่ทำเสร็จไปถึงตัวแล้วคือแกะ แล้วก็ตัดขนแกะอ่ะก็จะได้เป็นประมาณนี้ก็จะราคาต่างกันอ่าประมาณนี้ ส่วนพวกผักผักนี้ก็จะโตตามวันเหมือนกับ Stardew เลย ก็จะไม่โตแบบใส่ปุ๋ยแล้ว ก็ค่อยๆเล่นกันไป มีโฮอยู่เนาะนี้อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นี่เราก็จะโตตามวันนะก็จะตาม at หนึ่ง day นี่ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆตามวันอ่าประมาณนี้ก็ถือว่าโตละก็เก็บก็จะได้เป็นอย่างนี้ มีคุณภาพมีอะไรต่างๆนานาก็ถ้าเกิดมันเลยฤดูไปก็จะกลายเป็นกิ่งไม้ประมาณนี้อ่าก็ระวังการเปลี่ยนฤดูกันด้วย อะไรประมาณนี้เราก็จะมีระบบการตกปลาตามไบโอม แล้วก็ตกปลาในลาวาได้อันนี้อ่าลาวาลาวาโอเคแบบนี้เราก็สามารถที่ตกปลาในลาวาได้ นี่ก็จะได้เป็น ปลาไหลลาวาก็จะมีคุณภาพมีราคาต่างกัน ประมาณนี้ แล้วก็ สำหรับในแต่ละฤดูก็จะมีเอฟเฟกต์อย่างฤดูร้อนก็จะไม่มีใบไม้ผลิร่วงอย่างนี้เนาะ ก็ add เป็นฤดูนึงก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นหนึ่งใบไม้ประเภทหนึ่ง ร่วงเป็นอย่างนี้ แต่ว่าทางเราไม่สามารถที่จะทำให้มันเปลี่ยนสีได้ตามฤดูกาลก็เลย อาจจะดูแปลกๆหน่อย ส่วนในฤดูสุดท้ายก็เป็นฤดูหนาวก็จะถ้ามีฝนตกแล้วก็จะเป็น ประมาณนี้อ่าจะเป็น หิมะตกประมาณนี้ โอเค สำหรับ ข้อมูล รวมๆตอนนี้ก็มีประมาณเท่านี้ ก็จะมี พืชผักตามฤดูกาลก็มีคุณภาพของพืชแล้วก็คุณภาพสินค้าแล้วก็เครื่องมือพวกนี้ก็ไม่พัง สามารถขุดได้ แบบไม่จำกัดเลยนี้ก็ นี่ประมาณนี้ เราไปขุดหินกันก่อนแล้วกัน ถ้าเจอเมืองนะ โอเคถ้าขุดหินก็จะกลายเป็นหิน แบบนี้อ่ะหิน ตอนนี้ก็ยังทำได้ไม่กี่ส่วนอยู่ตอนนี้ก็ ประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับ Data Pack ตัวนี้เพราะว่าใช้เวลาทำนานมากแล้วก็มีฟีเจอร์เยอะมาก ไว้เจอกันเมื่อ Data Pack เสร็จ